สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม อุปกรณ์ อุปกรณ์ตัดผม สี่เก้าเก้า ครับ อุปกรณ์ เบาๆนะนี่ เอานะครับ ได้อะไรบ้างนะ แต่ร้านนี้ก็ผมก็สั่งประจำนะครับ สั่งกับเขาประจำนะครับ เขาอยู่เชียงใหม่ครับ ตัวตัวผมอยู่โคราชครับ แต่คนเชียงราย คนเหนือมาอยู่อีสานครับ เอานะครับ ว้าว หนังสือจีน ได้อะไรบ้างครับ เฮ้ย อย่างแรกครับ
น้ำมัน
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ขวดน้ำมัน แม่นนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นไอ้นี่
ใส่ขวดนม
บีบแป้ง บีบแป้ง ใช่ไหม
มันออกมาใส่น้ำมันวะ
นี่นี่แป้งเปล่าวะ
หรือฟอกกี้ชิมนะ
ผมแป้งอ่ะ เนี่ยเนี่ย น่าจะอมแป้งนะครับ แล้วก็เก็บหัวได้ครับ โอเคอยู่ครับ ในลาซาด้าก็ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยอ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย
ได้
ปอมเมดครับผม เจียวนี่หว่าไม่ใช่ปอมเมดครับ อยู่ทรงนาม ก็อยู่ตกประมาณ ไม่น่าถึงร้อยครับ นี่ครับผม
ตัวกันของ
ตัวกันขอบครับ ได้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าแต่งฟันมาก็โอเคนะครับ คุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มครับ สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าบาทครับ นี่ครับ
อุ้ย งามนะ
เอา ตัวตัวนี้อยู่ประมาณร้อยกว่าบาทครับ <laughs> เกลือครับ
ขาดทุน
เดี๋ยวต้องไปดูใน Lazada ครับเท่าไหร่ แต่หัวชาร์จนี่ก็โอเคนะครับ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้ มีที่ชาร์จให้ครับ โอ้ท้ายซีด้วยครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ใช้ได้ไหมครับ ก็มี ทั่วไปครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เนี่ยมีตัวหนังสือจีนนะหนังสือพิมพ์จีน มีอะไรอีกไหมไม่แถมเลยตอนนั้นกูขอ ขออะไรวะ สติ๊กเกอร์ร้านไปก็บอกหมดครับ ยังไม่ได้ทำเลยบอก นี่ครับ สิบชาร์จ ลองดูก่อน ไหนอะไฟ อ๋อนี่ครับ ตรงนี้ไฟเข้าดีครับ โอเคครับ ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ขายต่อ โอเคครับ จบคลิปเท่านี้ครับผม หกสิบห้า ห้าห้าเก้า อันนี้ประมาณ ไม่เกินร้อย สรุปคือ ยังไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ ได้กำไรอยู่ครับ